สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกๆท่านนะครับ จะสะสมเป็นการค้าหรือว่าจะสะสมเป็นที่ระลึกส่วนตัวก็ไม่เป็นไรนะครับ การสะสมนะครับก็เป็นความ ภูมิใจของผู้สะสมนะครับ ว่าเรามีของสะสมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับจะสะสมเพื่อการค้าหรือสะสมเพื่อเก็งกำไรหรือว่าสะสมไว้ส่วนตัวก็ สะสมไปฮะไปได้เลยนะครับแล้วก็ไปหาสะสมแล้วก็มารับข้อมูลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้จะมาให้ดูเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับเผอิญได้มีโอกาส ไปซื้อของนะครับ ไปซื้อของแล้วก็ เวลารับ เงินทอนนะครับตังทอนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นนักสะสมนะเขาจะสังเกตหมดทุกอย่างนะครับ เวลาจับเหรียญเข้ามานะพอจับเหรียญปั๊บเขาจะรู้เลยว่าเหรียญเนี้ยคือเป็นเหรียญพศ ตั้งแต่เท่าไหร่นะครับ คือจับเหรียญเนี่ยจะรู้เลยว่าถ้าจะเจออย่างหนาเงี้ย ก็จะปี 30 ถึงปี 51 อะไรเงี้ย นะครับ ถ้าจับแล้วมันบางๆก็เกิดปี 51 ถึงปี 60 อะไรเงี้ยจะรู้แล้วก็จะรู้เลยว่า เหรียญหนาๆอย่างเงี้ยหนาๆอย่างนี้นะครับ จะมีราคาพศไหนบ้างนะครับ แต่บอกเลยนะครับว่าทางสังเกตนะครับ สังเกตแล้วก็สัมผัสเหรียญแล้วก็จะรู้นะครับว่าเหรียญไหนมีราคาอย่างนี้นะครับสองเหรียญนี้นะครับ ข้างหน้าข้างหลังก็ เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ข้างหน้าข้างหลังก็เหมือนกันก็แตกต่างกันที่พศนะครับ ต่างกันที่พศอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราจับเหรียญมานะครับ แล้วก็มาพลิกดูนะครับพลิกดูดูรายละเอียดนะครับ ดูรายละเอียดว่ามีอะไรแตกต่างไหมพลิกดูว่ามีอะไรที่มันจะเป็น เกินไหมหรือว่าเป็นเนื้อยังไงนะครับ ก็ อาจมีราคานะครับ มีค่าขนมนะครับ หรือค่าอาหาร หรือว่าอาจจะมีราคาสูงถึงหลัก พันนะครับ หลักพันนะครับ หลักพันบาทได้เลยพันกว่าถึง 2,000 ถึง 5,000 ก็ยังได้ ถ้าเหรียญสวยๆ แล้วก็พศที่ ดีๆนะครับพศที่เขาหากันอยู่นะครับ สำหรับเหรียญ5 บาทนะครับ มี2พศนะครับที่ราคาสูงนะครับ คือปีพศ 2540 นะครับ ปีพศ 2540 กับปีพศ 2546 นะครับ2พศนะครับที่มีราคาสูง ส่วนตัวแล้วเนี่ยครับที่จะบอกว่าเรามีโอกาสได้เหรียญนี้มาก็ฟลุกๆที่ว่าได้รับเงินทอนอะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้เป็นปีพศ 2545 นะครับนี่ครับถ้าเราจับแล้วเราจะรู้นะครับ แต่ปีพศ 2546 ที่ถืออยู่ในมือนะครับ เป็นเหรียญที่ ควรเก็บนะครับแล้วได้แล้วก็คงเก็บรักษาให้ดีนะครับแล้วก็ มันมีราคาเกิน5บาทแน่นอนนะครับเกิน5บาทเกิน10บาทเกิน100บาทแน่นอนนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2546นะครับปีพ.ศ. 2546นี่มีราคาสูงถึง บางเหรียญถึง 1,000 บาทเลยนะครับบางเหรียญถึง 1,000 บาทเพราะว่า จะ 1,000 บาทหรือว่า200บาท500บาท มันก็มีราคาสูงมากกว่าหน้าเหรียญอยู่แล้วครับแต่มันขึ้นอยู่กับสภาพของหน้าเหรียญนะครับว่าใหม่หรือว่าสึกก่อนสึกหรอยังไงหรือว่า สะอาดหรือสกปรกยังไงนะครับอยู่ที่ว่า เส้นทางที่เขา กว่าที่เขาจะมาถึงเราเนี่ยเขาไปผ่านอะไรมาบ้างนะครับอย่างนี้ก็ถือว่ายังดูสะอาดอยู่นะครับดูสะอาดอยู่ราคาก็ไม่น่าต่ำกว่า500นะครับ ไม่น่าต่ำกว่า300 500นะครับอันนี้ก็ สังเกตนะครับสังเกตดูกันเวลาเรารับตังทอนมานะครับจับดูนะครับแต่ส่วนมากแล้วว่า ถ้าไม่ใช่นักสะสมเหรียญน่ะก็คงจะ ปกตินะครับรับมาก็ใส่กระเป๋าหรือว่าไม่ก็ วางไว้ที่บ้านแล้วก็ไม่ได้สังเกตว่ามันเป็นพศอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นนักสะสมผมยืนยันได้เลยว่าทุกคนจะต้องจับแล้วก็พลิกเหรียญดูแน่นอนว่า มันเป็นเหรียญพศอะไร มันเป็นเหรียญพศที่เราต้องการหรือว่าตลาดต้องการไหมนะครับ อย่างปีพศ 2546 ในมือนี่นะครับ ตอนนี้ราคานะครับ ก็ 300 ถึง 500 บาทน่าจะได้นะครับอยู่ที่สภาพเหรียญนะครับอยู่ที่สภาพเหรียญนะครับ ใครมีทักมาได้นะครับใครมีทักมาได้นะครับอันนี้ทักมาได้นะครับ แต่นะครับมันจะมีสองแบบ ให้ดูนะครับว่า มันจะมีอย่างที่ว่ามีเส้นข้างหน้าบอใบไม้นะครับ มีเส้นข้างหน้าบอใบไม้นะครับ เห็นไหมครับเส้นตรงนี้นะครับกับไม่มีเส้นหน้าบอใบไม้นะครับ เห็นไหมครับขอโทษนะครับ ไม่มีเส้นหน้าบอใบไม้นะครับอันนี้คือเอายกตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้คือ ไม่มีเส้นหน้าบอใบไม้เห็นไหมครับ นะครับ ส่วน 2546 อันนี้คือมีเส้นหน้าบอใบไม้นะครับ มีทั้งสองอย่างนะครับสำหรับปีพศ 2546 มีทั้งเส้นหน้าบอใบไม้และ ไม่มีเส้นหน้าบอใบไม้นะครับอันนี้นะครับมีราคาแน่นอนนะครับมีราคาแน่นอนนะครับพศ 2546 ถ้าเป็นพศ 2540 ยิ่งมีราคาใหญ่นะครับ 3,000 5,000 บางครั้งถึง 7,000 ก็ยังได้นะครับสภาพเหรียญใหม่ๆหน้าตาเหรียญดีๆนะครับก็ราคาจะสูงนะครับอันนี้ราคามันขึ้นอยู่ที่สภาพหน้าเหรียญนะครับแล้วก็ความพอใจระหว่างคนซื้อกับคนขายด้วยนะครับ สภาพหน้าเหรียญสวยๆนะครับไม่บี้ขอบสวยๆอย่างนี้นะครับ 500 ถึง 700 สบายนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นที่ แบบ มีตำหนิเยอะๆนะครับตำหนิเยอะๆมีอะไรเยอะอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ขอบนะบิ่น หรือว่า แตกอย่างเงี้ย ราคาก็จะลดหย่อนลงไปมากเลยนะครับ ไม่ใช่นิดเดียวนะมากเลยนะครับนี่ปี 42 นะครับ สภาพเนี่ยอย่างเงี้ยสภาพอย่างนี้ราคาจะต่ำนะครับ ราคาจะตกมากนะครับ สภาพเหรียญอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นปี 40 หรือ 46 ก็ยังมีราคานะครับยังมีราคานะครับ อันนั้นนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตดูนะครับว่า หน้าเหรียญ เหมือนกันหมด หันกลับมาดูหลังเหรียญครับ ดูพศอย่างเดียวนะครับ ดูที่พศอย่างเดียวก็จะมี อะไรราคาขึ้นมาทันทีนะครับ ดูที่พศอย่างเดียวนะครับ40 กับ 46 นะครับราคายังสูงอยู่นะครับ ราคายังสูงอยู่นะครับ อันนี้ก็มีโอกาสได้มาอีกหนึ่งเหรียญสะสมไว้นะครับ สะสมไว้นะครับไม่ได้เอามาจำหน่ายนะครับไม่ได้เอาจำหน่ายนะสะสมไว้แต่เพื่อนๆท่านใดมี 46 และอยากจะมา แลกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ทักมาได้นะครับ ทักมาได้นะครับ สภาพหน้าเหรียญยังไงก็มาดูกันครับ รับได้รับไม่ได้ก็ดูกันที่หน้าเหรียญอีกทีนึงนะครับ อันนี้เอามาให้ชมกันนะครับว่า ได้เหรียญมาใหม่ก็ เป็นเหรียญที่ฟลุกๆที่มีราคานะครับ ที่มีราคา เพราะว่า อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราสะสมเหรียญผ่านมือมาเราต้องพลิกดูหมดทุกเหรียญนะครับ ว่ามันพศที่เท่าไหร่พศอะไรนะครับงั้น ฝากเพื่อนๆไว้สังเกตสักนิดนึงนะครับ เราจะมีค่าขนมเพิ่มขึ้นมานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับว่า เหรียญที่ผ่านมือเข้ามาเราสังเกตเราก็จะมีรายได้ขึ้นมานะครับ อย่างที่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้ สัมผัสกับเหรียญนี้อีกหนึ่งเหรียญนะครับแต่ว่าเคยมีอยู่2เหรียญแล้ว ได้สัมผัสเหรียญนี้มาอีกหนึ่งเหรียญก็โอเคครับโอเคก็ถือว่าฟลุกไปนะครับ ได้มาอย่างที่เราไม่ได้ไปแสวงหาอะไรนะครับ ผ่านมาเข้าในมือแล้วก็สังเกตแค่นั้นเองนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเหรียญหน้านะครับ มีอะไรมาให้ชมนะครับแปลกๆมาให้ชมก็ขอติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ